อยู่ไหม
ไปเลยไปคันนี้ด้วยคันนี้
โอ้ my god อยู่ปะ
โอ้คันนี้ด้วยคันนี้ด้วยทุกคันเลย
อุ้ย จะเอาคันไหนก่อนดีเนี่ย
ไม่รู้เอาให้ได้ก่อน
ตอนนี้คือตลกมากเลยอะหมุนสอง ตกปลายังไงให้สองคันคู่ คืออะไรอะ
ช่อง MIKKI FAM FISHING GO ค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะทุกคน เย้
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาอยู่กันที่บ่อสำเริงฟาร์มฟิชชิ่งค่ะ อยุธยาค่ะ น้าอามสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ไปตกปลากันดีกว่า
วันนี้เราจะมา ตามล่าแต้มกันนะคะทุกคนมาดูว่าเราจะได้ปลากันเท่าไหร่กี่ตัวนะคะ ที่นี่ค่าคันถูกมากเลยค่ะ 40 บาทต่อคันเอง แล้วมีอะไรพิเศษอีกไหมคะ บ่อนี้น้ำ
อืมไม่
บ่อเขากี่ไร่นะ
เว้ยระดับ100 ไร่อยู่นะแต่ไม่แน่ใจข้อมูลนะครับแต่ว่าบอกกว้างมากเดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่า
โอเค ตอนนี้เราก็จอดรถกันเรียบร้อยแล้วนะคะ คือบริเวณที่จอดรถเขาก็กว้างขวางนะคะทุกคน แต่เดี๋ยวเราจะเข้าไปเนี่ย เราจ่ายค่าคันใช่ปะพอจ่ายค่าคันเสร็จเนี่ย เราจะต้องนั่งรถสองแถวเขาเข้าไปนะคะ แต่รอบเนี้ยเรามาแล้วเราอ่ะจองซุ้มอยู่บริเวณตรงทางหน้าบ่อนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะต้องนั่งรถไปหรือเปล่าอาจจะเดินไปถึงก็ได้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าการเดินทางการเข้าไปในบ่อเนี่ยจากหน้าบ่อเข้าไปข้างในบ่อเนี่ย เราจะเดินทางกันไปยังไง ไปค่ะทุกคนเราไปดูกัน
ตกปลากัน มาตกปลากัน เราสองคนประมือกันใต้ตะวัน เสียงหัวเราะลอยลงตามสายพันสุขใจในวันใต้ฟ้าสดใส ช่อง MIKKI FAM FISHING GO Channel ไม่ติงนำสนุกสนานตามประเพณี เมื่อโปรติดดาวใจตามได้ดีจับปลามีลีลาไม่เคยหนี ตกปลากัน มาตกปลากัน ปรบมือเสียงดังบอกปะลันลา ตกปลาหาเฮชีวิตไม่ธรรมดา สุขล้ำหน้าสดใสใต้พา เมื่อปลายสายมีปลาเคลื่อนคลอน เสียงเฮลันเราสองไม่ยอมแพ้
เป็นไงบ้างคะน้าอาม
มาแล้วแต้มแรกไม้แรกของเรา
เย้ลงไปได้ไม่ถึง10 นาที
ลงไปแป๊บนึงเราก็
ใช่ อะไรเนาะ
มาแล้ว ปลาเป้าหมายนี่ว่า
ปลานิล
ปลาเป้าหมาย
เฮ้ย ปลานิล
อุ้ยไซส์ใหญ่ด้วยนะ
ใช่เดี๋ยวแป๊บนึง
อันนี้หนูจะไม่หนูไม่เอาสวิงให้พี่จริงเหรอ
แป๊บนึงแป๊บนึงนะ เดี๋ยวไปเอาสวิงกันนะทุกคน เอาละครับ เอ้ย เรามาหยิบสวิงก่อน อ่ะ
ขอบปากล่างแบบบางๆ
มาแล้วปลาเป้าหมายนะคะ ว้าวเอ้ย ตัวใหญ่อยู่นะ
แย่อยู่
ไม่แย่นะ
แย่ไม่แย่ได้เยอะ นี่เดี๋ยวเราลองเก็บแต้มดีกว่า
เก็บ เอากระชังมาค่ะ นี่ ตัวแรก เย้ สวยมากเลย
โอเคไป มาแล้วครับตัวที่สอง ของน้าพลอย ตัวที่สองไม้ที่สอง แล้วก็น้าพลอยก็จะกำลังพาไปพันเพื่อนๆแล้วนะครับเรียบร้อย ปลาขวาครับปลาขวา เรียบร้อยครับเตะไปแล้วครับหนึ่งดอก อ้าวเฮียกดหลุด
โอ้โห ติดคีบปะ นี้
โอ้ โหจะยกตะปึ๊บเลยครับ
คีบไหม
มาแล้วครับน้องตะเพียนปิดท้อง
ติดอะไรติดท้อง ปลาอะไรเอ่ยปลาตะเพียน
ตาเพียนตัวใหญ่นะ
อืม
ฮ่าฮ่า
ไม่แย่
แต้มนี้นะพลอยเดี๋ยวขอตัวเก็บก่อนนะพลอยเตะกระจุยกระจายหมดแล้วครับ
วุ่นวายไปหมด ติดไหม อยู่ไหม
ไป พลอยคันนี้ด้วยคันนี้ด้วย
โอ้ my god ยังอยู่ปะ
โอ้คันนี้ด้วยคันนี้ด้วยทุกคันเลย
เฮ้ย จะเอาคันไหนก่อนดีเนี่ย
ไม่รู้วัดแม่งก่อน
ตอนนี้คือตลกมากเลยอะหมุนสอง ตกปลายังไงให้สองคันคู่ คืออะไรอะ เอ๊ะ ลอยขึ้นมาบนผิวน้ำเลยทุกคนดูดิ
ปลาจ่อย
ปลาจ่อยเหรอ What the hell
อย่ามาเป็นฝูงไอ้สัตว์นึกว่าปลาแรงนึกว่าปลาตัวใหญ่
ปลานิล ฝูงแตกไปแล้วมั้ง ดูดีนะอามาขึ้นคู่เลย ตลกมากเลยอ่ะ
อันนี้ขึ้นมายัง
แล้วกิน
อันนี้ขึ้นมาแล้วใช่ไหมไม่ติดเหรอ
คันนี้ไม่ติดอ่ะ คือกิน3คันคู่ทุกคนแล้วพลอยอ่ะวิ่งไปวัดคันนี้ใช่ปะ ไม่ติดแล้วนะอามาวัด2คัน ติด2คันเลย
นี่นะ
ตลก นี่นะคะ ตายแล้ว วุ่นวายมากแมตช์นี้นะคะ เรามาดูกัน อ่ะ เดี๋ยวรอดูปลารวมทีเดียวเลยนะทุกคนนะ ตาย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 อย่างนี้ตายแน่เลยตายตาย
ที่นี่หมาแยกปลาถึงไม่ฟังที่ใส่ว่าติด ด้วย
กินแยะ
มัน ลากเข้ามาหาตัว
หย่อนเฉย
สไลด์มาเลยเนี่ย
ตัวเล็กแน่เลย
แบมาเลยฮอนเจสกีครับโต้น้ำมันเลย
<laughs>
บินบินทลาทลาเล่นลมบินล่องบินลอย
โอ้ยตัวเล็กเกิน
เห็นนานแล้วอ่ะมันในเนี้ย
โอ้ปลานิล
มันกินย้อนนะทุกคนตอนแรกก็ว่ากอตึงแล้วนะทำไมมันยังกลับมาหย่อนได้
สายหย่อนเฉยเลยอ่ะ เอาไปค่ะเก็บอีกแต้มหนึ่งค่ะของเราล่าแต้มค่ะวันนี้ เว้ย
ไม่ใช่แบบ
อะไรอ่ะ อย่าทำให้ตกใจสิ
โอ้ยหลุด
โถ มาอีกแล้วอ่ะทุกคน วัดกันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ
ปลาจ่อย
ปลาอะไรนะปลาจอย
ปลาจ่อย
ปลาจอย ปลาจอยปลาจอย จ่อยไหม ก็ไม่จ่อยนะ
ปลาจ่อยปลาจ่อย
เออจ่อย <laughs> โอ้ยก็ไม่จ่อยนะ
เดี๋ยวก่อนนะปากบางจัง
ตักไหมได้ไหม อุ้ย
หลุดพอดี
หลุดเลย
โอเคกำลังจะตั้งคันใหม่เลยอะคนกินแล้วอะ อะไรกันเนี่ยอะไรกันครับ อะไรกันครับเนี่ย
สุดยอดไปเลย ยังไม่ทันถึง5 นาทีเลย กินอีกแล้วทุกคน
กินไม้ต่อไม้เลยครับ
ตกปลากัน มามามาตกปลากัน เราสองคนประมือกันใต้ตะวัน เสียงหัวเราะลอยลงตามสายพันสุขใจในวันใต้ฟ้าสดใส ช่อง MIKKI FAM FISHING GO Channel ไม่ติงนังสนุกสนานตามประเพณี เมื่อโปรติดดาวใจต่างได้ดีจับปลามีลีลาไม่เคยหนี ตกปลากันมามามาตกปลากัน ปรบมือเสียงดังโต๊ะปักลันลา ตกปลาหาเฮงชีวิตไม่ธรรมดา สุขล้ำหน้าสดใสใต้นภา เมื่อปลายสายมีปลา
มาแล้วครับน้าพลอย เช็คเบรกด้วยนะครับ เล่นอ่อนๆนะครับ ตัวเบ็ดตัวเล็ก มาเงียบๆงี้น่าจะเป็นปลาจ่อย
ดึงเข้าโห
ดึงเป็นปลาวาฬ โอ้โห
ตัวเบบีเนี่ย อ่ะ
เอางัดขึ้นมานี่ โอ้โห ว่าแล้วทำไมดึงแรงเหี้ยเอ้ยยี่สก
ยี่สก อ๋อ
ยี่สกน้อยสัส
ติด เอายี่สกสายแว่น
ยี่สกใส่แว่นว่าทำไมดึงแรง นี่นะ
มาซะนึกว่าปลาสวายไซส์5 โล
ใส่เท่า แมว โอเค ไปต่อกันดีกว่า
ติดไหม
เฮ้ย มันหลุดยึกอะแต่ว่ามันหลุดอะไรวะ
หลุดเหรอ หลุดเหรอ
ไม่ยังอยู่แต่ว่ามัน ไม่รู้ว่ามันหลุดตัวเบ็ดหรือเปล่าวะติดสองตัวเบ็ด
อาจจะติด2 ตัวปะ
ที่จะใจหายเลยไหม แสดงไม่มันเสีย
หลุดเหรอ
เนี่ย โอ้ลอยมาเจ๊อีก
ตัวเล็กอีกแล้ว
ใช้ปลาเกลือ
กินดุอ่ะ
ใช้ของละพีพัฒน์
ไซส์ปลาคองอ่ะทุกคน แต่กินแบบ กินโหดมาก กินสะคันสั่นเลย ไปค่ะ ไปต่อ ไปต่อ คือ คันเมื่อกี้ยังไม่ทันวางใช่ปะ มาต่อคันนี้เลยนะคะ ภายใน 30 วินาที กินปุ๊บ กินต่อปั๊บเลย โอ้ย ร้อน แดดกำลังดีด้วยนะทุกคน แล้วแบบ ปลาก็กินดีดี เอ๊ะ ปลากินดีหรือเหยื่อเราดีนะ
เอ้ย อย่าพูดอย่างนั้น
โอ้สายปลานิลน่าจะชอบนะคะ
เบบี้
ดูดิ มารัวๆเลยอ่ะ ปลานิลปลานิลปลานิล
มาแล้ว น้าพลอยเยอะนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นว่าอันนี้จะเป็นปลาอะไร โอ้ย โต้ลมมาอย่างนี้ หนีไม่พ้นน้องนินอยู่แล้ว มาแล้วครับ
บินมาเชียว
บินทลามาแล้ว
ทางนี้ลูก อย่าไปกวนเบ็ดเขา
นะครับ โชว์ทักษะตกเอง ตักตกเอง ตักเอง
นี่
อ้าว ไม่เอาด้วย ตักเองไม่ได้ด้วย
นี่ เฮ้ย ตัวก็ไม่เล็กนะ
โชว์เขาได้
ตัวไม่เล็กนะ
ปลาแกง ปลาแกง
ไซส์แกง
โอเค
ได้ปลาอะไรคะน้าอาม ปลานิล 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 ปลานิล
ตัวเท่า
ปลานิล
โอ้จะหลุดอยู่นะ
ต่อจากเมื่อกี้เลยนะคะทุกคน ไม่ถึง 15 วินาทีก็กินต่อเลย มาอีกแล้ว
ตกน้อย
โอ้ซิ่งมากเลยอ่ะ ยี่สกค่ะ ยี่สกจิ๋ว ยี่สกจิ๋ว มาอีกแล้ว ทุกคน ให้ดูนาฬิกาบ่ายสอง <laughs> ปลาบ่ายสองอีกแล้ว เป๊ะ ตามสูตรเป๊ะ โอ้โห คิดว่าจะเป็นปลาที่เราเป้าหมายไหม
เกี่ยวท้องหนูวะ
ฮะ
เกี่ยวท้องหมูตะเพียน
ตะเพียนเหรอ อึ๊บ โอเค ไปไหนคะอยู่นู่น ตะเพียน ว้าว อันนี้ก็ไซส์ใหญ่อยู่นะตะเพียน อย่าเพิ่งลง อย่าเพิ่งลง เดี๋ยวแกะก่อน
ครับก็วันนี้ที่บ่อสำเริงฟาร์มฟิชชิ่งก็วันนี้เป็นวันที่เรามาทดสอบเหยื่อกัน ก็จะมีเหยื่อหน้าดินที่เป็นสูตรปลานิลแล้วก็สูตรปลาเกตทั่วไปก็เดี๋ยวเราไปดูผลประกอบกันดีกว่าว่าวันนี้เราจะได้ปลากันสักประมาณเท่าไหร่กันไปเดี๋ยวไปดูผลประกอบการกัน
เดี๋ยวเราไปดูผลประกอบการปลารวมกันค่ะทุกคน ไปเร็วไปเร็ว เป็นไงบ้างคะน้าอาร์มผลประกอบการวันนี้ ทดสอบเหยื่อของเรา
ก็ โอเคนะ ก็ส่วนใหญ่ของเราอ่ะมันจะเป็นปลานิลคือปลานิลอ่ะเข้าเยอะอยู่เหมือนกันแล้วก็จะมีปลาตะเพียนบ้าง
กับยี่สกเนาะ
เนาะยี่สกก็โอเคยี่สกก็มีเข้ามากิน
แต่หลักๆเลยตอนนี้
ปลานิล
ปลานิลแน่นอนค่ะ ทุกคน
โอเค
นะ
เดี๋ยวอาจจะเห็นเราตามหมายตกปลาบ่อก่อนแต่เราไล่เทสไปเรื่อยปลาบ่อปลาธรรมชาติอย่างเงี้ยครับ ก็ยังไงเดี๋ยวฝาก
ก็ไม่แย่นะ
เนาะยังไงเดี๋ยวผม
เนี่ยตกไปแค่3 ชั่วโมงเองมั้ง ใช่ไหม ประมาณ 2-3 ชั่วโมง
ประมาณนั้น ยังไงเดี๋ยวเราขอฝากช่อง MIKKI FAM หน่อยครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะ พานานาไปที่ไหนเดี๋ยวไปรอติดตามกันในคลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวบ๊ายบาย see you.